สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิ่งกบค่ะ ลูกกบน้อยค่ะ รุ่นเดียวกันเด้อค่ะ ตาเลี้ยงที่ตาลเพาะที่ เอ่อ ตาลเพาะรอบก่อนเนาะค่ะ เหลือจากขายค่ะ ตาลก็เอาไว้เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เนาะค่ะ รุ่นนี้ ตาลซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเพิ่ม มาผสมใหม่ แล้วก็คัดเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์พร้อมค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ถังค่ะ ถังใหญ่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็รองลงมา แล้วก็รองมาอีก แล้วก็น้อยสุด น้อยสุดนี่ส่ำเบบีเลยค่ะ อุตส่าห์ บางตัวมันก็สิบ่แข็งแรงก็จะคือคนนี่แหละเนาะค่ะ กิน บ่กินอาหาร บ่ค่อยกินอาหารน่ะนะค่ะ ก็บ่ใหญ่นำหมู่อะนะค่ะ แต่ก็เลยต้องคัด ถ้าเราคัดดีดีเด้อค่ะ ถ้าเราเลี้ยง เวลาเราเลี้ยงกบ ถ้าเราอยากให้รอดหลาย เราต้องคัด คัดเยอะเยอะค่ะ ดูแลใส่ใจน้องหลายหลายช่วงนี้ เพราะถ้าสมมุติว่าใส่ใจน้องหลายหลายช่วงนี้แม่นบ่ค่ะ น้องก็สิรอดหลายค่ะ นี่ เฮ็ดให้น้องรอดนี่ค่ะ อาหารก็ค่อยค่อยให้เด้อค่ะ หมดแล้วจั่งให้ใหม่อะนะค่ะ บ่ต้องให้ บ่ต้องพยายามให้อาหารน้องเหลือ ถ้าอาหารน้องเหลือ น้องก็จะ มันก็จะเน่า เพราะเราเปลี่ยนน้ำเช้าแลงอยู่แล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนน้ำเช้าแลงเด้อค่ะ อาหารน้องเหลือน้อง อาหารก็จะเน่าเนาะค่ะ น้องก็จะเป็น กบก็จะเป็นโรคง่ายนะค่ะ เพราะมันก็บ่น้ำบ่สะอาด นี่ค่ะ เบิ่งนะคะ มาเบิ่งต่อไปค่ะ นี่ นี่ค่ะ รุ่นนี้คือน้อยสุด ตอนจะเลี้ยงใส่กะละมังไว้ค่ะ นี่ อันนี้บ่ได้ให้อาหาร นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ่มีกะ บ่มีความรู้สึกที่จะกระโดดกินอาหารเลยค่ะ อุตส่าห์ค่อยให้ให้ทีละน้อย แต่มีบ่บางกี่ตัว บ่กี่ตัวนะค่ะสิกระโดดกินอาหาร เห็นบ่ค่ะ นอกจากก็จำกัดให้ใส่พื้นที่น้อยน้อยแบบนี้ เพราะหยัง เพราะจะเป็นการบังคับให้น้องได้กินอาหารนะค่ะ ฝึกให้น้องกินอาหาร เพราะน้องกินอาหารบ่เป็นพวกนี้ เลยต้องฝึกแบบนี้ แล้วก็พยายามให้อาหารแบบว่า น้ำระดับเดียวกันค่ะ เพราะถ้าน้ำระดับเดียวกันน้องก็สิ อาหารก็จะลอยแหน่เนาะค่ะ พออาหารลอยน้องก็จะสิกินแหน่ เห็นบ่ค่ะ นี่ อุตส่าห์ให้อาหารแล้วน้องก็บ่ค่อยรู้ซากินเลย นี่ล่ะค่ะ รุ่นนี้น่าเป็นห่วงสุด จักจะรอดบ่รอด ถ้ารุ่น รุ่นนี้ก็ถือว่ารอดตายแล้วเด้อค่ะ ถ้าขายขายตัวละสามบาทค่ะ นี่ ตอนขายตัวละสามบาทรอดตายแล้วค่ะ รุ่นนี้ยังบ่รอดค่ะ ถ้าเปรียบเทียบนี่รุ่นตัวละบาทจะขายตัวส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่รุ่นตัวละบาท แต่บางคนซื้อไปก็ถ้าเลี้ยงบ่เป็นมันก็ตายนะค่ะ เพราะมันยังบ่แข็งแรง นี่ค่ะอีรุ่นนี้ นี่ก็อยู่ตัวละสองบาทค่ะ สองบาทสามบาทคือกัน นี่ ตรงสิน้องบ่น่าจะรอดอยู่ค่ะ เพราะว่าน้องถูกหมู่กัดขาหลายบัดขาน้องก็จะดีดตลอดเวลา พอขาน้องดีดแล้วแล้วนี่ เปอร์เซ็นต์ที่น้องจะกินอาหารน้องก็กินยากแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่าขาน้องเหยียดแล้วน้องสิกินอาหารบ่ได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกินอาหารอิ่มแล้วล่ะ อาหารเริ่มเหลือล่ะ เห็นบ่ค่ะ ให้กินแหน่น้ำก็จะขุ่นล่ะ นี่ล่ะค่ะการเลี้ยงกบ และอย่างหนึ่งนะค่ะ ตาก็จะมีเทคนิคการใช้ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้น้องตาย ฆ่าเชื้อจั่งใดนะค่ะ การฆ่าเชื้อนี่จั่งมาเบิ่งอีก อี พี หนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าสิแนะนำว่าเฮ็ดจั่งใด แต่นี่สำ สำคัญสุดก็คือเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกเช้าแลงนะค่ะ เปลี่ยนน้ำดู๋แฮ่งดีค่ะ เปลี่ยนน้ำดู๋น้องก็สิสะอาด การที่เป็นเชื้อโรคหมักหมมก็จะบ่ค่อยมีนะค่ะ นี่ มานี่ เราก็สิให้น้องอยู่แบบนี้นะคะ อยู่ไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวบ้านพามาเบิ่งอีกบ่อหนึ่งเนาะค่ะ อาหารที่ให้เป็นอาหารไฮเกรดเด้อค่ะ อาหารกบน้อยค่ะ นี่ อาหารกบน้อยกับการอาหารฮวกอันเดียวกันค่ะ ตาจะซื้อมาเป็นกระสอบเลยมาไว้ เห็นบ่ค่ะ ม่วนกินอยู่ก็ยังมี ม่วนบ่กินเริ่มอิ่มแล้วค่ะ ก็จะบ่ฮู้ซ่ากินละ เริ่มอยู่ละ ไปค่ะ ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อีกบ่อหนึ่งค่ะ นี่ บ่อนี่ก็สิยังหลายอยู่ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรอง รองจากรุ่นน้อยสุดค่ะ นี่ แนมเห็นบ่นะคะ นี่ตัวน้อง อาหารก็ยังมีอยู่ เห็นบ่ค่ะ รอยกินกัน เพราะว่าเป็นรุ่นที่ อ่า ใส่รอบแรกแม่นบ่ค่ะ นี่เห็นบ่รอยโต โตถูกกิน โตถูกกัดกันนะคะ หัวจะบาด เพราะเป็นรุ่นที่คัด ตามเพิ่งคัดมา คัดออกเมื่อวานนี้ค่ะ คัดออกจากมวลรุ่นใหญ่ค่ะ ถ้าว่าคัดออกน้องแฮ่งสิ แฮ่งสิอยู่ยากกว่านี้ค่ะ น้องแฮ่งกินกันดีอะนะค่ะ ก็เลยต้องคัดออกเรื่อยๆ เราก็สิเอาหยังมาให้น้องงอยแหน่นะค่ะ แบบนี้ค่ะ น้องก็จะขึ้นมางอยไป นี่ ม่วนก็สิกินอาหารอยู่ค่ะ แต่ แต่ก็จะบ่กินปานใดค่ะ ก็จะกิน แต่ก็ดีกว่ารุ่น รุ่นก่อน นี่ค่ะ เรากระตุ้นให้แบบน้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อมมันก็สิเฮ็ดให้รู้สึกว่า อาหารมันลอยนะคะ อาหารมันขยับ น้องก็จะกินอยู่ค่ะ แต่ก็จะบ่ปานใดนะคะ นี่ อาหารก็เริ่มเหลือแล้วว่าบ่ได้ให้หลาย นี่ค่ะ หัวจากบาดเลยค่ะ แล้วบาดม่วนใดตัวที่มันถูกกัดนะคะ มันก็จะบ่ค่อยกล้ากินอาหารค่ะ คือจั่งเธอย้านเธอก็จะน้องก็จะบ่กล้ากินอาหารน่ะนะค่ะ แต่เราก็ค่อยฝึกใหม่ค่ะ เพราะเราคัดตัวเสมอกันออกหมดแล้ว เอ้อ คัดตัวใหญ่ออกหมดแล้ว ตัวน้อยก็สิรุ่น รุ่นไล่เลี่ยกัน น้องก็จะบ่ค่อยย้านกันปานใดค่ะ เดี๋ยวน้องก็กินอาหารเองค่ะ ถึงเวลา แต่ถ้าบ่กินอาหารน้องก็ตายค่ะ น้องก็แต ถ้าน้องบ่กินน้องก็แตค่ะ มีสองทางเท่านั้นค่ะ แต่ว่าก็บ่น่าสิมีปัญหาดอกค่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่ค่ะ อุ้ย เบิ่งน่ะ คัดออกค่ะ ถ้าสิใหญ่แหน่เหม็นแหน่เราคัดออก พู้นค่ะ ตัวเหม็นแหน่อยู่ข้างในพู้น อย่ามัน มันได้ยังคัดออก สิใหญ่แหน่เราเห็นเราก็ค่อยคัดออกเรื่อยเรื่อยค่ะ เห็นบ่คะ ซุมกินก็มีแต่ก็น้อย ฝึกเลี้ยงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็สิ แต่น้อง นี่ค่ะ ใส่บ่อแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็มีตาข่ายกั้นแหน่ กลางวันถ้าฮอดยามแดดออกตามน้องแดดน้องก็ส่องลงมาอยู่เด้อค่ะ แดดส่อง ส่องลงมาถึงอยู่นะค่ะ ให้น้องได้ถูกแดดนำเด้อค่ะ จั่งสิแข็งแรง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวจะบอกเทคนิคแล้วค่ะว่า ตามแค่จั่งใดน้องจั่งบ่ค่อยตายนะค่ะ แต่หากกบน้อยตายนั่นก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะตายน้อยหรือตายหลายนะค่ะ เราก็ต้องระวังมัน เราก็บัดนี้พอมัน พอเริ่ม เริ่มบ่ตายแล้ว เราเฮ็ดจั่งใดให้น้องบ่ติดโรค รักษาน้องได้ตลอดเวลา เดี๋ยวตาสิมาอธิบายให้ฟังในคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ